สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับพยดิษโฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์มาอีกแล้วเด้อฝากช่อง YouTube ดิษโฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ติดตามพยดิษหลายๆแน่ขออนุญาตอ่าถอดแมสไปแล้วกันวันนี้อยู่ เมืองเลยวัดพลงามบ้านติดต่อครับตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มื้อนี้พยดิษมาเบิง ซุปตา ของประถมบันเทิงศิลป์คุณจะเอิ้นซุปซุปว่าเป็นซุปบักมี่ นะครับว่าเป็นซุปบักแปบ ซุปแด้ สวัสดีครับพี่แด้ครับ
อ้าวสวัสดีจ้า
ฝากช่องให้น้ำเนยเอ้ย
เออฝากกดไลค์กดแชร์นะคือมืดใช่ล่ะ
อ่าเอากล้องผมเป็นจังซี่ยังมาเนาะ
เออต้องแยกจังสี่เออแยกจังสี่จังสิแจ้งเออ
เออแยกเออผมแยกหาอยู่นี่นะอ่าอ่าพี่แด้เอาเอาเป็นพี่แด้ของกล้อง
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ โอ้ยคิดฮอด
คิดฮอดคิดถึงกัน
ตอนนี้ผมกำลังผ่ามาแล้วเจ้าเจ้าเหลียวเห็นบ่เออเออเออเอาฝาก
เออ ทั้งตาก็เริ่มเฒ่าไปน้ำทั้งพญาดิษทั้งเมแดล่ะกัน
แมน แมนครับ
กันบ่ใส่แว่นตาขยายนะกล้องกับพ่อกล้อง
กล้องผมก็เริ่มสั้นๆเออ โทรศัพท์ห้วยเคียงละสามร้อยเจ็ดสิบอยู่ได้มือสอง
เออ นั่นก็ว่าไป
อืมเอ้ยเนี่ย เป็นยังไงมาอยู่ประถมบันเทิงศิลป์จักปีแล้วเลยผมถามได้เลย
โอ้ยปีนี้ปีที่สิบสองไล่เบิ่งแล้ว ก็ถือว่ามาตกหมองดีอยู่
อืม
เออเพราะว่าจะเป็นหัวหน้าคณะเพราะว่าที่ เป็นเจ้าของวงเพราะว่าที่เป็นเพื่อนร่วมงานเพราะว่าที่เป็น พอโฆษกดิดก็คือกันคือทุกคนคือเป็นมิตรนั่นไหม
ครับ
เป็นมิตรที่ดีเป็นญาติที่ดี
เล่นเล่นแบบสบายใจเนาะ
สบายใจเพราะว่าที่เป็นลูกๆหางเครื่องหรือว่าหมอลำ
สบายใจ
คือหรือว่าคอนวอยเขาก็เป็นกันเองก็คือ
ครับผม
เขาบ่ได้ต้องมาอยู่แบบว่าระวังหรือว่าเก่งหรือว่าเครียด ก็เลยมันสบายใจนะครับ ก็คือว่าอยู่วงนี้ล่ะคือเป็นวงเราก็คือเจ้าของก็อายุปานนี้ล่ะคือเป็นวงสุดท้ายแล้วนะ
ครับ ครับบ้านอยู่ไสก็พี่แด้บ้านอยู่ไส
ก็ บ้านอยู่บ้านบ้านสำโรงตำบลบ้านดูอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
อืมอาจสามารถไปทางเมืองสวงโซนนั่นเนาะสุวรรณภูมิเมืองสวงเนาะโซนโซนนั่นครับ
อยู่ร้อยเอ็ด แมนแมนไปทั้ง เส้นร้อยเอ็ดสุวรรณภูมิผ่านบ้านเลยล่ะ
อืม ครับผม พี่แด้
ค่ะ
เรียนจบอีหยังมาครับผมถามเนี่ยพี่แด้นี่
โอ้ย ไม่ใช่ได้เรียนจบปวสเนาะปวส
ถามเรื่องการศึกษา โอ้ย
แต่กี้นั่นปวสเท่ากับปริญญาตรีเดียวนี้เพราะว่าสมัยก่อนมันบ่มี
ว้าปานนั้นพุ่นเด้
วิทยาลัยราชภัฏอะยังบ่มีเด้
อ๋อสมัยก่อนจบจบหนังสือสมัครครูได้สอบครูได้พุ่นนี่
มันมีแต่ เมนสอบคู่ได้ไม่ได้ครับเคยไปสอบคู่คือกัน
อืม สอบครูสอบตำรวจสอบอหย่างคือเรียนอันโรงเรียนวัดก็สอบครูได้พุ่นนี่แต่สมัยตะกี้เนาะสมัยตะกี้
สอบคู่กอพ่อ เออ ไม่ใช่ได้ก็เรียนโรงเรียนวัดนั่นแหละแต่ปหนึ่งฮอดปสี่ก็วัด
อืม ครับ ครับผมเนี่ย
มาขึ้นปห้าปหกปเจ็ดแล้วก็สิมีมศหนึ่งมศสองมศสามมศสี่มศห้ามศหกพุ่นเด้
ครับ อืมเป็นนิสัยนี่ดีจ้ะเป็นเปื้อนมศ
แมน แมน
บ่แม่นมหนึ่งมสองมสามมสี่คือเดี๋ยวนี้เป็นมศเออเนาะ
เออบอ นั่นละจังสิแมน
มเจ็ดมีบ่
มเจ็ดมเจ็ดบ่มีมีแต่มหก
อืมหอมมหกมศมศเอิ้นมศจังซี่ติอ้าย
มหก เออแต่ว่าแต่ว่าขันเฮาเรียนมีไปเรียนฮอดมศสามกลับไปสายอาชีพเลย
อืม
คือไปเรียนปวช
อ๋อนั่นคือสายอาชีพ
ปวชปวปวชสามปีแล้วก็ต่อปวสอีกสองปี
ครับ ครับ
บางคนแต่กี้มันมีปวทพร้อมบางทีบางคนก็ไป
ปวทย่อมาจากอีหยังบัดนี้เอาปวท
ปากกา ศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค
โอ้ย
อืม มันมันปวท
ผมรู้จักอีหลีเนี่ยผมบ่รู้จักก็เลยถามอืม
เออ คันปวปวชกับประกาศนียบัตรวิชาชีพ
อืมวิชาชีพ
คันปวสกับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจังซี่นะ
โอ้ ชีพแล้วก็ชั้นสูงคือปวส
แมน
อืม
นั่นล่ะ
ครับผมครับเฮ็ดจังไดก็ได้ว่าเป็นหมอลำบัดนี้เรียนจบปานนั้นที่ว่าไปเป็นครูเป็นเจ้าเป็นนาย
โอ้ ย ยายแดงอ่ะอย่าให้เว้าหลายเถาะ
อีแม่ข่อย อืม
เพราะว่าบ่ได้มีความคิดว่าอยากแล้วก็เป็นคนขี้อายบ่ปากบ่เว้าแล้วก็สิมีแต่ตั้งใจเรียนอย่างเดียว
อืม อืม
เรียนก็เรียนเก่งความดีแต่กี้เรียนการบัญชีการธนาคารพุ่นเด้เว้าซื่อๆซะ
ป้าดสวย คุณล่ะ โอ้ยเนาะเอ้ยข่อย
เอาคิดเบิ่งนักเรียนทั้งหมดอยู่ในห้องสามสิบกว่าคนน่ะสอบวิชาธนาคารน่ะมีแม่ยายแดได้เกรดสี่ผู้เดียวเนาะนอกนั้นมีแต่บ่ถึงเกรดสี่
อืม อืม อืม
จะเก่งบ่เก่งจนว่า เรียนพิมพ์ดีดนี่แต่กี้ใส่มือบีบมันมีคอมพิวเตอร์เนาะใส่คอมจนเวลาสอบก็ต้องมัดตาสอบ
อืม เสียงตีตัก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 อืม
แตกแตกแตกมัดตาสอบเลยภาษาอังกฤษนี่
โอ้ยไม่ธรรมดา
ภาษาอังกฤษซ้ำจับว่างมัดตาก็ได้
โชว์ภาษาอังกฤษจะคำนะครับ
I love you
โอ้ยตรงประเด็นครับ
<laughs> เออ
อืมเรียนกับเรียนอีหยังไปกับสร้างคือใจมาทั้งหมอลำเนาะก็เลยเป็นมาทั้งศิลปินมาทั้งศิลปิน
นั่น แม่น บัด เว้าบ่แม่นบ่บ่มีบ่มีศิลปินเลย
บอก
สิเว้าฟังด้วยความผันผวนคือเมียเดียนเครียดให้พ่อแม่พ่อแม่ฮู้ว่าเป็นกระเทยเนาะ
อืม โอ้ โอ้เป็นกระเทยทีนี่
โอ้ยเป็นกระเทยพ่อแม่พ่อแม่บ่ฮู้
โอ้ตายตายกระเทยกระเทยมีเด็กกระเทย อืม
มาฮู้ที่หลังว่าเป็นกระเทยก็รู้สึกว่าพ่อแม่ก็ด่าคือบ่ให้อยู่เลยหนีติล่ะ
อืม โอ้
ลักหนีจากบ้านทั้งที่
ไปใส่บัตรเนี่ย
ทั้งที่เจ้าของสอบสอบคู่ไว้แล้ว
อืม
ลักหนีมาอยู่พี่มาอยู่ระยองที่อำเภอแกลง
มาเฮ็ดอีหยังมาเฮ็ดอีหยัง
มาเห็นโรงงาน
เฮ็ดงานโรงงานสาวโรงงานอืม
สาวโรงงานอืมมาอยู่โรงงาน
คือได้ผันตัวเองมาไปสายนี้บัดนี้จากโรงงาน
มาอยู่โรงงานบาทนี่ โรงงานวันธรรมดาได้เป็นหัวหน้างานคนเด้เจ้าของจบสูงเนาะ
คุณแล้วก็จบสูงมาเด้ อืม
ได้เป็นหัวหน้างานบาทนี้มาอยู่โรงงานกะ เวลาสิ้นปีปีใหม่เขาสิมีให้โบนัสแล้วก็มีการละเล่นต่างๆบัดนี้มื้อนั่นนั่น
ครับ
มีการละเล่นแล้วบัดนี้ทาง ทางโรงงานเขาจัดปีใหม่เขามีการละเล่นเขาโชว์คาบาเร่มาเล่น
เออ
คาบาเร่มันก็สิมีขันกลางด้วยตลกตลกก็สิมีผู้หนึ่งเขาแต่งโตวตลกแล้วก็ร้องเพลงหงทองขนองล่ำสมัยก่อนน่ะหงทองไม่เคยรักใครเมียได้ก็เป็นนางเบิ้งหัวขวนเขาเอ๊ะ
อืม อืม เออ
บัดนี้ห้าเทียน เขาจัดเป็นแผนกแผนกมีการว่าแผนกนี่แผนกนั่นต้องมีการแสดงขึ้นไปเล่นนะนะ
อืม
เข้าแผนกเข้ากะ เอาเล่นแบบเลียนแบบนี่แหละว่าก็ไปเลียนแบบเขา
เออเออเออ อืม
บัดนี้คณะโชว์คณะที่ไปโชว์นั่นพันเห็นเฮาเรียนพันเอ้า คือลูกสิเล่นคือคือแท้
อืม
เลยอยากได้เขาไปอยู่น้ำเลยออยเขาไปอยู่น้ำตัว
น่านเริ่มจุด จุดประกายเริ่มต้นอยู่หมองหัน
เออ คันได้เว้านี่
ยาวยาวคักเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่บ่ต้องบ่ไปเอาไว้ซ้ำนี่แต่ว่าสงสัยว่าเนี่ยปากคือสีแดงๆ
เง่า เอาเอาเอา คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะ โอ้ยอันมื้อคืนบ่
อย่าว่าบ่อาบน้ำเด้อ
มื้อคืนบ่ได้อาบน้ำบ่ได้ล้างหน้าแม่นเพราะว่า
เล่นอยู่วังสะพุงพระอาบน้ำ ขอความกรุณาเถอะครับ เขาอาบหมดทุกคนเนี่ย
มันหนาว มันหนาวขึ้นรถเราก็เอาแนวเซ็ตเซ็ตเซ็ตแล้วก็หลับเลย
โอ้เอาเอาเอาจังครับพี่น้องคลิปนี้ไว้สำนีเอาให้ประเดี๋ยวไปอาบน้ำสักก่อนคลิปหน้าเราสิมาบอกให้ฟังว่าเป็นหมอลำเป็นจังไดเนาะ
เออ เออ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวเว้าต่อมีหลายอย่างนะคะเออ
ครับแมนครับเอาขอบคุณประเดี๋ยวคร
ขอับคุณค่ะ
บ อ่าคลิปนี้ไว้สำนีครับพี่น้องครับ
ฝากช่องในเด้อฝากช่องพอดิษช่องหยังก่อ
ดิดโคศกวงปฐมบันเทิงศิลป์ครับ
ช่อง ดิดโคศกวงปฐมบันเทิงศิลป์อย่าลืมนะคะกดติดตาม
ครับ
กดไลค์กดแชร์หรือว่าฝากช่องไม่ได้น้ำแน่
ฝากเลย
ดักแด้ Channel นะคะกดติดตามให้แน่เด้อขอบัคุณค่ะ
นี่ดังแล้วดังแล้ว คร บ สุขสดชื่นสมหวังมีสตังค์ใส่เต็มถงเต็มไทยจงเป็นของพี่น้องเหมือนเดิมสวัสดีครับ